โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
และช่วงนี้ได้เวลาของการติดตามข่าวกีฬากันแล้วนะคะเราจะติดตามผลการแข่งขันฟุตซอลเวิลด์คัพไทยแลนด์
กัดตีน กัดแม้กระทั่งตีน กัดเลยกัดแม้แต่กระทั่งตีน
2012 กับคุณสันติภาพมังกรคู่กันนะคะเชิญค่ะคุณสันติภาพค่ะ
ครับฟุตซอลเวิลด์คัพไทยแลนด์ 2012 วันนี้นะครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มครับกลุ่ม F โกเตมาลาชนะโคลอมเบียครับและอีกคู่นะครับรัสเซียถล่มหมู่เกาะโซโลมอนครับ ในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของกลุ่ม F ครับที่อาคารนิมิตบุตรโกเตมาลาตัวแทนจากโซนคอนคาคาเคฟทีมอันดับที่
ต้องถ่ายแต่แนวตั้งใช่ไหม
22 ของโลกครับ
แนวนอนได้ไหมเนี่ย
พบกับโคลัมเบียตัวแทนจากโซนอเมริกาใต้นะครับทีมอันดับที่ 19 ของโลก นัดนี้โกเตมาลาชุดสีขาวนะครับโชว์ฟอร์มเอาชนะโคลัมเบียไปในที่สุด 5-2 ครับโดยโกเตมาลาได้ประตูจากโจเซ่กอนซาเลสนาทีที่ 2 อามาโดเอสโคบานาทีที่ 29 ครับลูคัสเอติโกวานอากิล่านาทีที่ 31 เอริกเซนาทีที่ 32 และวอเตอร์เอเนเจนาทีที่ 40 ครับ ส่วนโคลัมเบียนั้นได้ประตูจากอเลสซานโดรเซอร์นานาทีที่ 7 และอันเดรสเรเยสนาทีที่ 19 โกเตมาลาชนะนะครับ 5-2 ครับ
มันเร็วมากอะตัวมันเร็วมากอะแม้แต่กล้องถ่ายรูปยังจับมันไม่ทันอะ
ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันครับรัสเซียพบกับหมู่เกาะโซโลมอนครับนัดนี้รัสเซียเหนือกว่า5นะครับเอาชนะไปอย่างขาดลอยครับ 16-0 ครับ มาชม